อ้าว มีของแปลกใหม่มาอีกแล้วพี่น้อง มีแนวมาเว้าให้ฟัง ได้ของดีได้ของงามมา คืออีหยังฮู้บ่ บักส้ม บ่คือบักส้มบ้านเฮาเด้บัดเนี่ย ส้มนี่เป็นส้มอันเขาเรียกว่า อีหยังก่อ Blood Orange เขาว่า มันแปลกบ่ใดบัดติ สีข้างในเป็นสีเลือด เขาเอิ้นว่าส้มสีเลือด เขาว่า เป็นอันอีหยังก็กินแล้วอันต้านอนุมูลอิสระ เพิ่นว่า บำรุงผอกบำรุงผิว เพิ่นว่า เอ้า ผู้ข้าเนี่ยก็พอเปิดพ้อ ผู้ข้าก็อยากงามเนาะ ผู้ข้าก็อยากไคคือหมู่ ก็เลยลองเอามาเบิ่ง ว่าบ่เคยกินจักเทื่อ เขาบอกว่าอยู่แถวอันอิตาลี เขาว่า ส้มมาจากแถวอิตาลี ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน อีหยังแถวพุ้นละ อีหยังนั่นละ โอ๊ย จักเว้าผิดเว้าถูกบ่ฮู้ละ ไปหาเอา หั่นละ บัดนี้เขาว่าสรรพคุณหลาย สรรพคุณดี บำรุงผิว แล้วก็เฮ็ดให้อันอีหยังก็สร้างภูมิคุ้มกันของเซลล์ผิว แล้วก็เม็ดเลือดดี เขาว่าอันส้มนี่ มันสิเป็นส้มสีเลือด ส้มมันสิเป็นส้มสีเลือดแบบใดเนี่ย มันสิเป็นแนวเนี่ย เนี่ย หน่วยก็ออกสีแดงๆ สีเลือด สีแดงๆ สีเลือด แต่ว่าข้างในมันสิเป็นจั่งใด ก็สิพาพี่น้องลองเบิ่งเด้อ สิพาพี่น้องลองเบิ่งว่าข้างในเป็นจั่งใด มาเบิ่งนำกันพี่น้อง เอ้า เบิ่งเด้อ มันเป็นจั่งใด เอ้า เอ้า มันเป็นสีแดงพี่น้อง เป็นสีแดงสีเลือดอีหลี รสชาติเป็นจั่งใดน้อบัดนี้ เอา สิพาพี่น้องลอง เอา เม็ดกระดอนกระเด็น เขาว่ามันหวานอมเปรี้ยว เขาว่าแซ่บ เขาว่า บัดนี้มันสิอันบำรุงผิวไปในโต เขาว่าจั่งซี้ ก็เลยสิพามาเบิ่ง ให้เบิ่งดู นี่ เนื้อฉ่ำๆ น้ำหลายๆ เฮาแต่เคยเห็น บ้านเฮา เขาว่าบ้านเฮาขาย อันเปิดเบิ่งนั่นน่ะ บ้านเฮาขายกิโล 700 ถึง 800 บาท ปัดโธ่ บ่ธรรมดานะคะ ฉันก็บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นแนวใด สิลองซิมเบิ่ง เอาเด้อ ซิมนำกันเด้อ แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ มันออกอันส้มๆ หวานๆ ชุ่มคอ น้ำหลายๆ เอา ลองเบิ่งปุ้มปุ้ย ลองเบิ่งเป็นจั่งใด เข้าท่า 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 เข้าท่าของเขา บัดนี้แต่ว่าอยู่นี่บ่แพงเด้พี่น้อย ก็สิซื้อนั่นน่ะ อยู่นี่บ่แพง กิโล 5 เหรียญ
5 แฮม
5 แฮม 5 แฮมบ้านเขาน่ะ ส่ำบ้านเฮาจักบาทเหรอ
40
40 บาท กิโล 40 บาท ถูกกว่าส้มบ้านเฮาอีก บ้านเฮา ส้มบ้านเฮากิโลละ 100 กว่า 70 80 60 70 80 100 กว่า นี่ แต่ว่าอันตัวเนี่ย ส้มสีเลือดนี่ เขาบอกว่าบ้านเฮาแพงเด้ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าอัน
จริงไหม
มันจริงบ่จริงก็บ่ฮู้ แพงบ่แพงก็บ่ฮู้ แต่เปิดเบิ่งแล้วเขาว่ามันแพง กิโลละ 700-800 ก็ซิมเบิ่ง บัดนี้ก็เลยเอามาซิมเบิ่ง เขาบอกว่ามันดี สรรพคุณดี อิหยังดี ให้พี่ให้น้องไปเบิ่งว่ามันดีแนวใด เขาว่า ส้มนี่ เขาว่ามันดีแนวใด เขาว่าอันบำรุงอันเลือด บำรุงเซลล์ผิว บำรุงป้องกันแสง UV เฮ็ดให้ผิวดี ลดความอ้วน นู่นนี่นั่น หลายหลายสรรพคุณร้อยแปด ให้ไปเบิ่ง ไปเบิ่งซะ ไปเบิ่ง ไปหาข้อมูลเบิ่ง ผู้แน่อัน ผู้พี่ผู้น้องผู้เคยอันเบิ่งอาจสิเคยกิน แต่ว่าผู้ข้านี่เคยกินครั้งแรก ก็เลยมาเว้าสู่กันฟัง เอาส่ำนี้ละ เอาแซ่บอยู่ แซ่บแซ่บ โอ้ย ทั้งเว้าทั้งสิสมัคร สมัครความแซ่บพี่น้อง เอ้า เท่านี้ล่ะเด้อ เอา เท่านี้ละ สวัสดีครับ